สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Keep Going ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่พรบพัทยานะครับ จุดไหนที่ไม่สำคัญผมจะข้ามนะครับไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไปแต่ถ้าใครอยากอ่านทั้งหมดเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับพรบฉบับนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกมาตรานะครับส่วนหนึ่งร้อยหกมาตรามีอะไรบ้างอยู่ในกรอบสีแดงขวามือนี้แล้วนะครับสามารถกด pause แล้วนั่งท่องได้เลยนะครับกระโดดข้ามมาที่มาตราหกเลยครับผมให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้รักษาการนะครับส่วนข้างบนไม่ต้องจำก็ได้นะครับเสียเวลาเมืองพัทยามีฐานะเป็นนิติบุคคลและถ้าแก้ไขเปลี่ยนแปลงเขตให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับการบริหารเมืองพัทยามีอยู่สองอย่างก็คือสภาและนายกซึ่งสภามีสมาชิกทั้งหมดยี่สิบสี่คนถ้าตำแหน่งว่างลง และยังไม่ได้เลือกตั้งใหม่ก็ให้ประกอบด้วยสมาชิกที่มีอยู่นะครับยกเว้นในกรณีที่มีการเลือกตั้งใหม่เพราะเหตุที่ไม่ครบจำนวน และเลือกตั้งใหม่แล้วยังไม่ครบจำนวนอีกก็ให้มีสมาชิกเท่าที่มีอยู่นะครับยกเว้นแต่จะมีจำนวนสมาชิกน้อยเกินไปก็คือไม่ถึงสองในสามของทั้งหมดนะครับและสมาชิกจะต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามซึ่งก็เป็น common sense อยู่แล้วนะครับไม่ต้องจำก็ได้อายุของสภามีกำหนดคราวละสี่ปีนับแต่วันเลือกตั้ง และสมาชิกภาพให้เริ่มตั้งแต่วันเลือกตั้งนะครับและก่อนเข้ารับหน้าที่จะต้องปฏิญาณตนว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลขอปฏิญาณว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตามความเห็นของข้าพเจ้าโดยบริสุทธิ์ใจทั้งนี้เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ต้องเป๊ะทุกตัวอักษรนะครับซึ่งสมาชิกภาพจะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อ หนึ่ง ถึงคราวออกตามอายุของสภาหรือมีการยุบสภา สอง ตาย สาม ลาออกต่อประธาน สี่ กระทำการตามมาตรา สี่สิบเก้า วรรคสาม ห้า ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม หก ขาดประชุมสภาสามครั้งติดต่อกันโดยไม่มีเหตุอันควร เจ็ด สภามีมติให้พ้นจากตำแหน่งเพราะประพฤติเสื่อมเสียหรือก่อความไม่สงบเรียบร้อยโดยสมาชิกไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามเข้าเสนอชื่อและมติด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าสามในสี่นะครับและแปดก็คือราษฎรลงคะแนนเสียงเพื่อถอดถอนสมาชิกนะครับและเมื่อมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสมาชิกที่สิ้นสุดลงตามข้อสี่ ห้า หก ให้ผู้ว่าสอบสวนให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวันเว้นแต่เหตุเพราะตายหรือพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเกินสองปีและถ้าผู้ว่าวินิจฉัยแล้วว่าสมาชิกสิ้นสุดลงตามข้อสี่ ห้า หกจริง ให้ผู้ว่าประกาศให้ทราบทั่วกันแล้วก็ให้ระบุเหตุที่ทำให้พ้นจากตำแหน่งไว้ด้วยและให้สมาชิกภาพสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่มีเหตุตามข้อสี่ ห้า หกนะครับและถ้าดำรงตำแหน่งอื่นอยู่ด้วยก็ให้พ้นจากตำแหน่งนั้นด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าสมาชิกสิ้นสุดลงตามข้อแปดพร้อมกันหมดเนี่ยให้ถือว่าเป็นการยุบสภาไปเลยนะครับในกรณีที่ตำแหน่งสมาชิกว่างลงเกินกึ่งหนึ่งก็ให้ยุบสภาเช่นเดียวกันนะครับซึ่งสภาก็มีประธานหนึ่งคนและรองสองคนนะครับการเลือกประธานและรองเนี่ยให้ทำในการประชุมสภาเมืองครั้งแรกซึ่งประธานและรองนะครับจะพ้นจากตำแหน่งก็ต่อเมื่อ หนึ่ง พ้นจากสมาชิกภาพ สอง ลาออกต่อผู้ว่าและถ้าประธานหรือรองว่างลงเนี่ยให้เลือกใหม่ภายในสิบห้าวันนะครับในกรณีที่ไม่มีประธานหรือประธานไม่อยู่หรือประธานทำหน้าที่ไม่ได้ก็ให้รองปฏิบัติหน้าที่แทนแต่ถ้าไม่มีรองก็ให้สมาชิกเลือกกันเองเพื่อเป็นประธานนะครับและถ้าประธานสั่งปิดประชุมก่อนหมดวาระเนี่ยให้สมาชิกไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามเสนอให้เปิดและให้ดำเนินการประชุมต่อได้นะครับสรุปก็คือถ้าไม่มีประธานก็ให้รองทำหน้าที่แทนถ้าไม่มีรองก็ให้สมาชิกเลือกกันเองนะครับและสามารถแต่งตั้งเลขาและผู้ช่วยเลขาได้ไม่เกินจำนวนรองประธานนะครับซึ่งเลขาและผู้ช่วยเนี่ยพ้นจากตำแหน่งก็ต่อเมื่อ หนึ่ง ประธานพ้นจากตำแหน่ง สอง ประธานมีคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่ง สาม ตาย สี่ ลาออกต่อประธานและ ห้า จำคุกนะครับและให้ปลัดทำหน้าที่เลขาแล้วก็รับผิดชอบงานธุรการรวมถึงจัดประชุมด้วยนะครับ ภายใน สิบห้า วันนับแต่ที่มีการเลือกตั้งให้ผู้ว่าเป็นคนเรียกประชุมสภาครั้งแรกนะครับและในปีปฏิทินหนึ่งเนี่ยให้มีสมัยประชุมไม่น้อยกว่าสองสมัยนะครับแต่ไม่เกินสี่สมัยซึ่งสมัยประชุมสามัญให้มีกำหนดสามสิบวันและถ้าขยายได้ก็ไม่เกินสามสิบวันเช่นเดียวกันเมื่อมีกรณีจำเป็นเนี่ยนายกหรือสมาชิกไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามอาจยื่นคำร้องต่อประธานเพื่อเปิดประชุมสมัยวิสามัญได้และให้ประธานเรียกประชุมภายในเจ็ดวันนะครับ ซึ่งสมัยประชุมวิสามัญเนี่ยมีกำหนดสิบห้าวันครับผมกรณีที่ไม่มีประธานหรือประธานไม่เรียกประชุมเนี่ยให้ผู้ว่าเป็นคนเรียกประชุมแทนนะครับและให้สมาชิกไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามยื่นคำร้องต่อผู้ว่าเพื่อให้เรียกประชุมสภาภายในเจ็ดวันนะครับแต่กรณีที่ไม่มีการประชุมภายในเวลาเจ็ดวันให้ประชุมตามมาตรายี่สิบเก้าหรือสามสิบแล้วแต่กรณีนะครับกรณีที่ผู้ว่าเป็นผู้เรียกประชุมสภา ประธานและรองประธานจะทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมไม่ได้นะครับและการประชุมจะต้องมีสมาชิกไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งจึงจะประชุมได้นะครับนายกและรองนายกมีสิทธิ์แถลงข้อเท็จจริงแต่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนนะครับถ้าคะแนนเสียงเท่ากันเนี่ยให้ประธานเป็นคนออกเสียงชี้ขาดนะครับ การประชุมปกติเราจะต้องเปิดเผยแต่ถ้านายกหรือสมาชิกไม่น้อยกว่าหนึ่งในสี่ขอร้องให้ประชุมลับก็ประชุมลับได้นะครับสมาชิกมีสิทธิ์ตั้งกระทู้ถามนายกและสมาชิกไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามมีสิทธิ์เข้าชื่อเสนอยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปได้เพื่อให้นายกเนี่ยแถลงข้อเท็จจริงนะครับและให้ประธานเป็นคนกำหนดวันสำหรับอภิปรายทั่วไปซึ่งต้องไม่เร็วกว่าห้าวันและไม่ช้ากว่าสิบห้าวันนะครับให้สภาเลือกสมาชิกเป็นคณะกรรมการสามัญ และเลือกบุคคลที่เป็นหรือไม่ได้เป็นสมาชิกเป็นคณะกรรมการวิสามัญนะครับเพื่อพิจารณาสอบสวนหรือศึกษาเรื่องใดๆซึ่งคณะกรรมการวิสามัญเนี่ยนะครับนายกมีสิทธิเสนอชื่อบุคคลได้ไม่เกินหนึ่งในสี่ของกรรมการทั้งหมดนะครับส่วนมาตราสามสิบเก้าเนี่ยอ่านผ่านๆก็ได้นะครับให้มีนายกที่มาจากการเลือกตั้งอันนี้ก็ common sense อยู่แล้วและผู้ที่จะเป็นนายกต้องมีคุณสมบัติดังนี้ครับผมหนึ่งอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปีนับถึงวันเลือกตั้ง สอง สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าป.ตรี และมีวาระคราวละสี่ปีไม่เกินสองวาระติดต่อกันนะครับแต่ถ้าวาระหนึ่งไม่ครบสี่ปีก็ให้ถือว่าเป็นหนึ่งวาระด้วยและถ้าครบสองวาระติดต่อกันแล้วเนี่ยจะดำรงตำแหน่งได้อีกเมื่อพ้นเวลาสี่ปีนับแต่วันพ้นจากตำแหน่งไปแล้วนะครับและให้มีการมอบหมายงานในหน้าที่ของนายกภายในเจ็ดวัน และนายกสามารถแต่งตั้งรองได้ไม่เกินสี่คนนะครับอำนาจของนายกมีดังต่อไปนี้ครับผมหนึ่งกำหนดนโยบายและบริหารราชการ สอง สั่งอนุญาตและอนุมัติเกี่ยวกับราชการ สาม แต่งตั้งและถอดถอนรองนายกเลขานุการผู้ช่วยเลขานุการประธานที่ปรึกษาและที่ปรึกษาหรือคณะที่ปรึกษานะครับ สี่ วางระเบียบเพื่อให้งานของพัทยาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยส่วนข้อห้ามไม่ต้องจำก็ได้นะครับนายกรองนายกเลขาผู้ช่วยเลขาประธานที่ปรึกษาและที่ปรึกษา ต้องไม่กระทำการดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ดำรงตำแหน่งอื่นใดเว้นแต่ตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายหรือเพื่อประโยชน์ในการบริหารราชการของแผ่นดินหรือตามนโยบายของรัฐบาล สอง รับเงินหรือประโยชน์อื่นใดเป็นพิเศษ สาม เป็นผู้มีส่วนได้เสียไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะครับส่วนย่อหน้าล่างนี่สามารถอ่านผ่านๆได้นะครับนายกจะพ้นจากตำแหน่งก็ต่อเมื่อ หนึ่ง ถึงเข้าออกตามวาระ สอง ตาย สาม ยุบสภา สี่ ลาออกต่อผู้ว่า ห้า ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม หก ฝ่าฝืนมาตรา สี่สิบเก้า เจ็ด รัฐมนตรีสั่งให้ออกจากตำแหน่ง แปด ราษฎรลงคะแนนเสียงเพื่อถอดถอนและไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการสิ้นสุดลงตามข้อห้าหรือข้อหกเนี่ย ให้ผู้ว่าสอบสวนและวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวัน เว้นแต่เหตุเพราะตายหรือพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเกินสองปีนะครับกรณีที่ผู้ว่าวินิจฉัยว่ามีการพ้นจากตำแหน่งตามข้อห้าหรือข้อหกจริงเนี่ยให้ผู้ว่าประกาศให้ทราบโดยทั่วกันแล้วก็ระบุเหตุที่ทำให้พ้นจากตำแหน่งไว้ด้วยและให้นายกพ้นจากตำแหน่งตามที่มีเหตุตามข้อห้าหรือข้อหกนั้นนะครับและในระหว่างที่ไม่มีนายกเนี่ยให้ปลัดปฏิบัติหน้าที่ของนายกเป็นการชั่วคราวรองนายกพ้นจากตำแหน่งก็ต่อเมื่อ หนึ่ง นายกพ้นจากตำแหน่ง สอง นายกสั่งให้พ้นจากตำแหน่ง สาม ตาย สี่ ลาออกต่อนายก ห้า ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม หก ฝ่าฝืนมาตรา สี่สิบเก้า และนายกอาจจะแต่งตั้งเลขาและผู้ช่วยเลขาได้ไม่เกินจำนวนรองนายกและแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานที่ปรึกษาและที่ปรึกษาได้รวมกันแล้วไม่เกินห้าคนนะครับเมืองพัทยาแบ่งส่วนราชการได้ดังนี้ครับผม หนึ่ง สำนักปลัด สอง ส่วนราชการอื่นๆและให้มีปลัดเป็นผู้บังคับบัญชาพนักงานและลูกจ้างรองจากนายก และควบคุมดูแลราชการประจำรวมถึงทำหน้าที่อื่นที่นายกมอบหมายด้วยนะครับในกรณีที่มีความจำเป็นจะต้องอาศัยข้าราชการพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานราชการอื่นๆมาปฏิบัติงานในพัทยาชั่วคราวก็ทำได้แต่ต้องทำความตกลงกับหน่วยงานนั้นก่อนนะครับและให้รับเงินเดือนเหมือนเดิมโดยไม่ขาดจากสภาพเดิมและได้รับเงินเดือนจากสังกัดเดิมด้วยนะครับกรณีที่นายกไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้รองเป็นผู้รักษาราชการแทนนะครับถ้าไม่มีรองให้ปลัดเป็นผู้รักษาราชการแทนซึ่งนายกอาจจะมอบอำนาจโดยทำเป็นหนังสือให้รองนายกได้นะครับแต่ถ้ามอบให้ปลัดหรือรองปลัดเนี่ยให้ทำเป็นคำสั่งและประกาศนะครับแต่ในกรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งปลัดให้รองปลัดรักษาราชการแทนแต่ถ้ามีรองปลัดหลายคนเนี่ยให้ผู้ที่อาวุโสที่สุดเนี่ยเป็นผู้รักษาราชการแทนนะครับแต่ถ้าไม่มีรองปลัดเนี่ยให้นายกแต่งตั้งหัวหน้าส่วนราชการเป็นผู้รักษาราชการแทนนะครับซึ่งปลัดจะมอบอำนาจโดยทำเป็นหนังสือให้รองปลัดก็ได้แต่ถ้าจะมอบอำนาจให้หัวหน้าส่วนราชการเนี่ยให้ทำเป็นคำสั่งและประกาศให้ประชาชนทราบนะครับแต่กรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยให้ปลัดแต่งตั้งพนักงานเมืองเป็นผู้รักษาราชการแทนนะครับแล้วค่อยทำเป็นคำสั่งแล้วก็ประกาศด้วยนะครับซึ่งหัวหน้าส่วนราชการอาจจะมอบอำนาจโดยทำเป็นหนังสือให้พนักงานปฏิบัติราชการแทนได้นะครับสรุปก็คือปลัดถ้าไม่มีปลัดให้รองปลัดถ้ารองปลัดไม่มีให้หัวหน้าส่วนราชการถ้าหัวหน้าส่วนราชการไม่มีให้พนักงานนะครับซึ่งเมืองพัทยามีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ครับผม หนึ่ง รักษาความสงบเรียบร้อย สอง รักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม สาม รักษาทรัพย์สินอันเป็นสาธารณสมบัติ สี่ วางผังเมืองและก่อสร้าง ห้า จัดการที่อยู่อาศัยและแหล่งเสื่อมโทรม หก จัดการจราจร เจ็ด สนับสนุนสถานีตำรวจ แปด รักษาความสงบเรียบร้อย เก้า กำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลรวมถึงบำบัดน้ำเสีย สิบ จัดให้มีน้ำสะอาด สิบเอ็ด ให้มีการควบคุมตลาดท่าเทียบเรือและที่จอดรถ สิบสอง ให้มีการควบคุมอนามัยในร้านจำหน่ายอาหารโรงมหรสพ สิบสาม ควบคุมและส่งเสริมการท่องเที่ยว สิบสี่ บำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณี ส่วน สิบห้า ไม่ต้องจำก็ได้นะครับ พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจดังต่อไปนี้ครับผม หนึ่ง เข้าไปในอาคาร หรือสถานที่ที่ต้องสงสัยว่ามีการฝ่าฝืน สอง มีหนังสือสอบถามหรือเรียกบุคคลมาชี้แจงข้อเท็จจริง สาม ยึดหรืออายัดเอกสารหลักฐานยานพาหนะ สี่ จับกุมผู้กระทำความผิด แต่กรณีที่เห็นว่าผู้ต้องหาไม่ควรได้รับโทษจำคุก ให้มีอำนาจเปรียบเทียบ และถ้าผู้กระทำความผิดชำระค่าปรับภายใน สามสิบ วันนับแต่ที่มีการเปรียบเทียบแล้วเนี่ยให้ถือว่าคดีเป็นอันเลิกกันนะครับ แต่ถ้าผู้กระทำความผิดไม่ยอมเปรียบเทียบ หรือยอมแล้วแต่ไม่ชำระค่าปรับ ให้พนักงานเนี่ยสอบสวนและส่งรายงานไปยังพนักงานอัยการนะครับ ส่วนเงินค่าปรับให้เป็นรายได้ของเมืองพัทยาครับผม การประกอบการพาณิชย์ให้ตราเป็นข้อบัญญัติ เมื่อเมืองพัทยามีการดำเนินการกิจการนอกเขตให้ได้รับความเห็นชอบจากสภารวมถึงยินยอมจากองค์กรท้องถิ่นอื่นๆนั้นด้วยนะครับแต่กรณีที่ไม่ได้รับความยินยอมจากองค์กรนั้นให้นายกรายงานต่อผู้ว่า ถ้าผู้ว่าเห็นว่าการดำเนินการนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนให้ผู้ว่าประชุมเพื่อหาข้อยุติร่วมกันนะครับ กรณีที่องค์กรใดที่ดำเนินการอยู่นอกเขตและมีลักษณะจะเป็นผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยหรือความปลอดภัยของประชาชนให้นายกเสนอผู้ว่าตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาปัญหาดังกล่าวนะครับซึ่งการพิจารณานั้นต้องทำภายในสิบห้าวันตั้งแต่ได้รับข้อเสนอนะครับส่วนข้างล่างนี้สามารถอ่านเพิ่มเติมเอาได้นะครับในกรณีจำเป็นเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนและลดภาระทางการเงินของเมืองพัทยาเนี่ยอาจจะมอบให้บุคคลอื่นทำกิจการที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของพัทยาได้นะครับเมืองพัทยาอาจร่วมกับหน่วยงานอื่นเพื่อจัดตั้งสิ่งที่เรียกว่าสหการขึ้นมาได้นะครับโดยจะตราเป็นพระราชกฤษฎีกา และถ้ายุบเลิกก็ให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาเช่นเดียวกันนะครับเมืองพัทยามีอำนาจตราข้อบัญญัติได้ดังต่อไปนี้ครับผม หนึ่ง ปฏิบัติให้เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ สอง มีกฎหมายบัญญัติ สาม ให้บริการโดยมีค่าตอบแทน สี่ การพาณิชย์ ห้า การคลังและการงบประมาณนะครับซึ่งข้อบัญญัตินี้เนี่ยผู้ที่ละเมิดจะต้องจำคุกไม่เกินหกเดือนและปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับร่างข้อบัญญัติจะเสนอได้ก็แต่โดยนายกหรือราษฎรเท่านั้น ในกรณีที่สมาชิกเป็นผู้เสนอร่างเนี่ยต้องลงนามไม่น้อยกว่าสองคนนะครับซึ่งร่างข้อบัญญัติที่ว่าเนี่ยว่าด้วยเรื่องดังต่อไปนี้ครับผม หนึ่ง จัดเก็บยกเลิกลดเปลี่ยนแปลงแก้ไขผ่อนหรือวางระเบียบเกี่ยวกับภาษี สอง การเก็บรักษาเงินจ่ายเงินหรือโอนงบประมาณ สาม การกู้เงินค้ำประกันหรือการใช้เงินกู้และ สี่ การคลังและการงบประมาณนะครับซึ่งร่างที่สภาไม่เห็นชอบให้อันตกไป และเมื่อตกไปแล้วจะเสนอใหม่ได้เมื่อพ้นหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับแต่วันที่ตกไปแล้วนะครับซึ่งร่างข้อบัญญัตินั้นเนี่ยจะต้องพิจารณาให้เสร็จภายใน สี่สิบห้า วันและเมื่อสภาพิจารณาไม่เสร็จให้ถือว่าสภาเห็นชอบและให้นายกลงนามเป็นข้อบังคับใช้นะครับในกรณีที่สภาไม่เห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสิบห้าคน ซึ่งมาจากสภาแต่งตั้งเจ็ดคนและนายกเสนออีกเจ็ดคนและถ้าสิบสี่คนนั้นเนี่ยร่วมกันเสนอประธานหนึ่งคนภายในเจ็ดวันนะครับในกรณีที่ไม่สามารถเสนอบุคคลทำหน้าที่นี้ได้เนี่ยให้ผู้ว่าเป็นคนแต่งตั้งขึ้นมาเองนะครับและให้คณะกรรมการที่แต่งตั้งขึ้นมานี้เนี่ยพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในสิบห้าวันถ้าไม่แล้วเสร็จให้รายงานต่อสภาโดยเร็วถ้าสภาไม่เห็นชอบให้ร่างนั้นตกไปและให้รัฐมนตรีสั่งยุบสภานะครับเริ่มต้นจากสภาเป็นคนแต่งตั้งคณะกรรมการภายในเจ็ดวันซึ่งคณะกรรมการนั้นมาจากสภาแต่งตั้งเจ็ดคนและนายกเสนออีกเจ็ดคนรวมกันเสนอชื่อประธานภายในเจ็ดวันนะครับคณะกรรมการนี้ต้องพิจารณาให้เสร็จภายในสิบห้าวันและส่งเรื่องต่อไปยังสภา ถ้าสภาไม่เห็นชอบให้ร่างนั้นตกไปแล้วก็ให้รัฐมนตรีสั่งยุบสภานะครับแต่ถ้าภายในเจ็ดวันที่สภาเห็นชอบให้ส่งร่างไปให้ผู้ว่าและให้ผู้ว่าพิจารณาให้เสร็จแล้วก็ส่งคืนประธานสภาภายในสิบห้าวันแต่ถ้าผู้ว่าพิจารณาไม่เสร็จให้ถือว่าผู้ว่าเห็นชอบแล้วนะครับและถ้าผู้ว่าเห็นชอบก็ให้นายกลงนามแต่ถ้าผู้ว่าไม่เห็นชอบให้คืนไปยังสภาถ้าสภามีมติยืนยันไม่น้อยกว่าสองในสามเนี่ยให้ประธานแจ้งให้ผู้ว่าแล้วก็ส่งร่างให้นายกลงนามประกาศใช้ต่อไปนะครับเริ่มจากสภาเห็นชอบภายในเจ็ดวันปุ๊บเนี่ยให้ส่งร่างให้ผู้ว่าจากนั้นให้ผู้ว่าพิจารณาภายในสิบห้าวันถ้าเห็นชอบเนี่ยก็ให้นายกลงนาม แต่ถ้าไม่เห็นชอบให้ส่งคืนไปให้สภาพิจารณาใหม่ถ้าสภายืนยันตามเดิมด้วยคะแนนสองในสามเนี่ยให้นายกลงนามประกาศใช้นะครับซึ่งข้อบัญญัตินั้นถ้าเป็นข้อบัญญัติว่าด้วยงบประมาณรายจ่ายให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศนะครับแต่ถ้าเป็นข้อบัญญัติอื่นๆให้ใช้บังคับไม่พ้นเจ็ดวันตั้งแต่วันประกาศนะครับเมืองพัทยาอาจออกข้อบัญญัติเก็บภาษีไม่เกินร้อยละสิบได้นะครับหนึ่งภาษีธุรกิจเฉพาะ สองค่าธรรมเนียมสุราและสามค่าธรรมเนียมการพนันนะครับและนอกจากนี้ก็มีอำนาจออกข้อบัญญัติเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มโดยมีเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับผมในกรณีที่ประมวลรัษฎากรเรียกเก็บในอัตราร้อยละศูนย์ให้พัทยาเรียกเก็บในอัตราร้อยละศูนย์เช่นเดียวกันสองถ้าประมวลรัษฎากรเรียกเก็บในอัตราอื่นให้พัทยาเรียกเก็บในอัตราหนึ่งในเก้านะครับและเมืองพัทยาจะมอบให้กระทรวงทบวงกรมที่มีหน้าที่จัดเก็บภาษีเนี่ยจัดเก็บภาษีแทนก็ได้และหากค่าใช้จ่ายไม่เกินร้อยละหนึ่งให้เรียกเก็บภาษีค้างตามมาตราแปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสองข้อสองหรือสามหรือแปดสิบสามเนี่ยให้ปลัดสั่งยึดและสั่งขายทอดตลาดนะครับแต่ถ้าเงินเหลือก็ให้คืนแก่เจ้าของนะครับส่วนแปดสิบเจ็ดกับแปดสิบแปดเนี่ยไปอ่านเพิ่มเติมเอาได้นะครับรายได้ของเมืองพัทยาก็คือหนึ่งภาษีค่าธรรมเนียมค่าใบอนุญาตหรือค่าปรับสองทรัพย์สินสามสาธารณูปโภคสี่การพาณิชย์ห้า การจำหน่ายพันธบัตรหกเงินกู้เจ็ดเงินที่รัฐจัดสรรให้แปดเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศเก้าเงินช่วยเหลือและค่าตอบแทนสิบเงินที่มีผู้อุทิศให้นะครับส่วนข้อสิบเอ็ดไม่ต้องจำก็ได้นะครับการตั้งงบประมาณจะต้องคำนึงถึงสองข้อนะครับหนึ่งความเหมาะสมของปริมาณงานและสองรายได้ของรัฐนะครับและเมืองพัทยาอาจมีรายจ่ายก็คือหนึ่งเงินเดือนสองค่าจ้างสามค่าตอบแทนสี่ค่าใช้สอยห้าค่าวัสดุหกครุภัณฑ์เจ็ดที่ดินแปดเงินอุดหนุนและเก้าข้อผูกพันนะครับส่วนข้อสิบไม่ต้องจำก็ได้นะครับการจ่ายเงินที่ไม่ได้มีการอนุญาตไว้เนี่ยให้กระทำได้เฉพาะเป็นกรณีฉุกเฉินเท่านั้น หรือ การป้องกันภัยพิบัติสาธารณะ หรือรักษาความสงบเรียบร้อย ซึ่งนายกจะจ่ายเงินสะสมไปก่อนก็ได้ แต่ต้องรายงานให้สภาทราบด้วยนะครับ ซึ่งการจ่ายเงินของเมืองพัทยาเนี่ยจะใช้จ่ายเพื่อการฝึกอบรมหรือดูงานในต่างประเทศไม่ได้นะครับ เมื่อสิ้นปีงบประมาณให้นายกประกาศรายการรับจ่ายเงินภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่สิ้นสุดปีงบประมาณนะครับ และให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเป็นผู้ตรวจสอบการรับเงินจ่ายเงินนะครับ ส่วนมาตรา เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เนี่ยอ่านเพิ่มเติมเอาได้นะครับ ในกรณีที่ผู้ว่าเห็นว่าการปฏิบัติราชการของเมืองพัทยาเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่เมืองพัทยา ให้ผู้ว่าตักเตือนผู้ดำรงตำแหน่งนะครับ หรือถ้าเห็นสมควรเนี่ยจะเพิกถอนการกระทำก็ได้นะครับ ซึ่งการเพิกถอนนั้นเนี่ยผู้ที่ถูกเพิกถอนมีสิทธิอุทธรณ์ต่อรัฐมนตรีได้ภายใน สิบห้า วันนะครับ แต่เมื่อมีความปรากฏโดยมีหลักฐานตามสมควรว่านายกรองนายกประธานสภาหรือรองประธานเนี่ย จงใจทอดทิ้งหรือละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่จนเป็นเหตุให้เสียหายและแรงแก่ราชการเนี่ย ให้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนได้ภายใน เก้าสิบ วันนะครับ และเมื่อปรากฏว่าผู้ถูกกล่าวหากระทำความผิดจริง ให้ผู้ว่ารายงานให้รัฐมนตรีทราบภายใน สามสิบ วันนะครับ และในกรณีที่เมืองพัทยามีการดำเนินการนอกเขต ที่มีลักษณะอาจนำมาซึ่งความเดือดร้อนรำคาญแก่ประชาชน ให้ผู้ว่ามีอำนาจแนะนำให้ปรับปรุงแก้ไขซะ แต่ถ้าเมืองพัทยาไม่ปฏิบัติตาม ให้ออกคำสั่งระงับการดำเนินการดังกล่าวได้นะครับ และเพื่อคุ้มครองประโยชน์ของประชาชน ให้ผู้ว่าเสนอต่อรัฐมนตรีเพื่อสั่งยุบสภาก็ได้นะครับ บรรดาอำนาจต่างๆของผู้ว่า ถ้าผู้ว่าเห็นสมควรจะทำหนังสือมอบอำนาจให้รองก็ได้นะครับ Keep going ครับผม สู้ต่อไป ลุยต่อไป อย่ายอมแพ้นะครับ